ค่ะสวัสดีค่ะซีคีเป็นไงมาร่วมงานแพรว
ครับผมก็รู้สึก
ครับ ดีใจฮะ เหมือนเป็นงานการกุศลที่ได้มาแบบว่าสร้างความสนุกด้วย ได้ ได้บุญด้วยแล้วกันเออ
เรียกว่านี่เป็นครั้งแรกของเราวะที่มางานแพรว
เป็นครั้งแรกครับผมที่มางานนี้เลยใช่ก็
ใช่ ครั้งแรกที่มาครับ
เราจะแบบว่าให้คะแนนดีกับแพรวนิตยสารก็ครบรอบ45 ปีแล้วนะครับผมก็ทำให้เป็นคอนเทนต์ที่ดีออกมานิตยสารที่ดีออกมาอีก
งั้นให้ซีคีหน่อยชวนแฟนๆร่วมทำบุญหน่อยค่ะ
ครับก็มี ก็ขอเชิญชวนร่วมทำบุญนะฮะตอนนี้ก็แบบมีบูธแบบ
หลายบูธสามารถโอนได้แล้วก็สามารถ่
เออ ใช
รับมูลเสื้อที่พี่เซ็นได้นะครับก็เป็นการทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ เสื้อที่อยู่ในมือของ ดารา
เออ
เสื้ออะไรที่อยู่หน้าเวทีนะที่เขาเปิดนะมีจะมีเสื้อที่แบบว่า
เออ เออ
เขาแบบ
เซ็นไว้วาดรูปไว้
เซ็นไว้วาดรูป
เออ
ใช่
ไว้ครับผม
ออกแบบไว้
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็ไปประมูลกันได้ครับ
ฝากให้แฟนๆร่วมประมูลเนอะฝากอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ฝากด้วยนะคะ
ก็ขอฝากไว้เลยครับสำหรับว่าไม่ว่าจะเป็นทำบุญการโอนทำบุญหรือว่าการซื้อของต่างๆครับก็ไม่ก็จะเป็นการ
เออ เออ
ประมูลเสื้อต่างๆที่แบบว่าพี่ๆทุกคนได้วาดรูปออกแบบมาให้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ใช่
อ่าเป็นไงตั้งแต่ซีรีส์จบไปก็มีแบบว่าแฟนมีด้ว
อ่าฮะ
ย
นี่ฮะเป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก
เก็บประสบการณ์ครับผม
ใช่ เป็นช่วงที่แบบเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ได้เจออะไรต่างๆมากมายแล้วก็
เออ
รู้สึกว่าการได้ออกงานเยอะๆถือว่าเราเก่งขึ้นในทุกๆวันเพราะมันเจอ่ปัญหาใหม่ๆเจอเรื่องใหม่ๆครับก็ชอบมาก
ใช ครับเวลาออกงานก็เจอแบบแฟนๆแบบน่ารักมากครับแบบคอยมาตามเชียร์ตลอดเลย
อ่า
เอาถามเลยตอนแฟนมีตเป็นยังไงบ้างแบบ
อ๋อแฟนนี้
ได้เจอแบบว่าเราจะได้เจอแบบแฟนๆแบบใกล้ๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
แฟนมีตก็คืออบอุ่นมากครับ
ครับ
ก็คือเป็นครั้งแรกเงี้ยเราก็เกรงกันทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่พอขึ้นไปเวทีมันสนุกมีความสุขจนมันแบบว่าความเกรงมันหาย่ไปสนุกกับสิ่งที่ตรงหน้าไปแบบการ
ใช
perform ต่างๆครับ
มันกลายเป็นความแบบเรา enjoy กับโชว์
ใช่ใช่ครับ
เป็น enjoy กับแบบแฟนคลับนะฮะ
มีแบบความประทับใจอะไรบ้างไหมในช่วงตอนที่แบบเวลาแบบแฟนมีกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะเป็นช่วงที่ perform ที่ได้เล่นกับแฟนๆเลยครับตอบคำถามเล่นเกมกันอะไรเงี้ย
เออ ใช่
ก็รู้สึกว่า น่ารักดีอ่ะมันน่ารักดีแล้วมันก็แบบว่าปลื้มปริ่ม
เออนี่ก็ชอบช่วงเล่นเกมเหมือนกันฮะใช่เป็นมันเหมือนเราได้แบบไปเล่น เล่นกับเพื่อนในวัยตอนเด็กอะฮะแบบเป็น feel นั้นแบบซึ่งแบบเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนแบบวัยเด็กนานมาก แล้วแบบเหมือนเขาจัดเกมแบบเกมในแฟนมีตให้
อ่า
ว่าแบบ
น่ารักดีแล้วก็ไป
ย้อนกลับไปอ่ะเออมันสนุกอะฮะ
ตอนเด็กๆก็แบบพอเด็กๆแล้วเล่นอย่างเงี้ยใช่ไหมพอโตมามันก็ห่างๆกันไปนานๆ
อ๋อใช่ ใช่ใช่
เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กใหม่
เราแฟนๆเขามาหาเขาจะมีแบบว่าแต่งตัวพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีความประทับใจกับแฟนๆยังไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
แต่งตัวมี prop นี่อะไรนะฮะ
เอ อแต่แบบมีอะไรที่แบบอุ้ยตึงตาตึงใจเดินขึ้นมาเพราะมันจะมีแบบช่วงไฮบายช่วงอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อใช่
อ่า
ไหม
ใช่ครับ
มีช่วงไหนแบบมีคนไหนไหมที่แบบจำแบบว้าวเลย
มีไหมก็มีบ้างฮะบางคนก็จะแต่งแบบเป็นชุดแบบโอเวอร์มาเลยแต่ก็จะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นแบบใส่หมีอะไรมา
เออ เออ เออ
แต่เป็นชุดแบบว่า ผมก็ไม่รู้ว่าชุดอะไรอาจจะเป็นชุดแบบ
ที่แบบยิ่งใหญ่
เออชุด
ยิ่งใหญ่แล้วเหรอ
เออเป็นชุดแบบ
เป็นพองพองฟู
โบใหญ่
เออ
ฟู
โบใหญ่ๆ
เอ
อะไรประมาณ
เป็น
อ
นั้นฮะ
feel นั้นครับผม
เราชอบแบบนั้นเราชอบให้แฟนแต่งอย่างนั้นมา
เราชอบที่มันเป็นทุกคนแต่งตัวสนุกสนุกครับผม
อ๋อ
จะแต่งเป็นปลาวาฬหรือแต่งเป็นโลมาเราอยากดูมาก
เออ
ก่อนถ้ารอบหน้าซีคีนมีอีเวนต์ต้องขอแฟนๆแบบนี้ว่า
ขอตีมาควาเรียมครับ
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวทุกคนแต่งเป็นกุ้งมา
แล้วถ้าคุณอยากเป็นอะเขาเรียกมาเขาเรียกอย่างนั้นเราจะเป็นสัตว์ทะเลอะไร
นายเงือกครับเฮ้ยนายเงือกคืออะไรอ่ะ
อะไร
นายเงือก
อ่าอยากมีครีบเพราะอยากอยู่ในทะเลหรือเปล่า
นายเงือกอ๋อ
เออก็เป็นไปได้ครับผมชอบทะเล
<laughs> แน่นอนนะ
เออชอบทะเลมากเลยคะ
ก็ค่อนข้างจะมากครับส่วนใหญ่ก็เลี้ยงทะเลอยู่ที่บ้าน
เออเลี้ยงทะเล
เลี้ยงทะเล
นีโม ปูแท้
เอ
อ๋อ
จ้าอะไรอย่างงี้ครับผม
อแล้วทะเลล่ะคะแล้วทะเลชอบไปอยู่ที่ไหน
อะไรฮะ
แล้วทะเลชอบไปอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ อยู่
เออ
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
เออ
ครับผม
แต่เราไม่ใช่ใจตรงแถวนี้แน่ๆตรงไหนอะไรทางไหนทางนู้นทางนี้ทางนั้นไหน
ทางซ้าย
เฮ้ย
เอ้ย เอามาอัปเดตบ้างเป็นไงแล้วเราจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามอีกไหม
ผลงานนี่ก็ ติดตามได้ครับ
ได้ผมว่ารอติดตามดีกว่า
มันจะเป็นยังไง มันจะออกไปทางแนวไหนแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวนอนครับแนวนอน
แนวนอนนะแนวนอน
แนวนอนเลยเหรอ
ดูทีวีแนวนอน
อ๋อแล้วมันจะแบบมีความแบบดูกว่าไหมมีสีสันไหม
ใช่
ใช่จะมืดครับ
จะมืดเลยเหรอ
มืดเลย
เราจะมาแนวมืดเลยเหรอ
มืดเลย
ล้างเลย
dark เลย
dark เลย
ไม่ dark ขนาดแต่มืด
เราจะมาแบบตึง
ไม่รู้มืดไม่มืดแต่ว่าพอได้ยินแล้วมันมืด
เออ
เออ
งงเลยพี่
เหรอ
เจ้า
เราแล้วคือมาแนวมันแนวนอนแนวมืด
เป็นแนวนอนแนวมืด
แนวนอนแนวนอน
อ๋อ
เราจะเป็นขึ้นลิฟต์มา
เดี๋ยว
ถ้าขึ้นลิฟต์มาไปชั้นไหน
ชั้นไหน30
ชั้นละเธอหรือเปล่าเป็นข้างหลังบอก
ฉันรับเติมมันไม่ได้ครับ
เออ
อ๋อเพราะว่าไม่รักรักรักมีคนรักแล้วเลยไม่ต้องรักเธอแล้ว
ก็รักทะเล
รัก
ชอบทะเล
ถามถามหรือยัง
อันนี้สี
ไม่ก็ถามบอกว่าหมายถึงว่าถามเออ
ซีเรื่องทะเลของเขาเรื่องอะไร
ขึ้น
หรือว่าเลือกคีน
เลือกคนที่ไปทะเล
อ่า
ดีกว่า
อ่า
ใช่
เออเพราะว่าเราเป็นนายเงือกอยู่ในทะเลแล้วเนอะ
ใช่ครับในเรื่อง
เออ
ว่าอยู่ในใจเขา
ใช่ครับถ้าเขา
เออ เราวัดขึ้นเหมือนขึ้นมาจากขึ้นมาบนโขดหินไหม
ต้องเป็นคนเห็นไหม
เหมือนเอเรียลใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยวใครมาจะเริ่มไปตัดแล้วนะ
เออ
เราจะได้มีห่างแล้วนะคีน
มี อันหนึ่ง
เอออาสุดท้ายให้ฝากหน่อยให้แฟนๆรอลุ้นหน่อยสิ ผลงานต่อไปที่เป็นแนวนอนแนว dark อ่ะ
เออ
ผลงานต่อไปเป็นแนวนอนแนว dark
มืดๆด้วยฮะ
มีชื่อเรื่องว่า ไม่บอกหรอกครับ
เออ
เออ
ไม่ใช่พูดไปเรื่อย
แฮชแท็กมาละ แฮชแท็กมาละ แฮชแท็กมาละไม่บอกหรอกครับซีรีส์
นั่นใช่เลย
ๆครับ
ครับไม่บอกหรอกครับ
เออ
รอติดตามดีกว่า
เออแล้วก็ฝากแฟนๆไปตัดรูปคีนด้วยอยู่ในทะเลขึ้นมาจากบนโขดหิน
ครับผม
ผมสีแดงไหม
สีแดงไหม สีฟ้าเลย
อ้าวผมสีฟ้ามีปูด้วยเปล่า
มีปูมีกุ้งดีกว่า
โอเคนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทุกคนก็มีค่ะ